ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาคุยกับพวกเราอีกเหมือนเดิม เหมือนเดิม ช่วงนี้ใกล้เข้ามาทุกขณะนะครับ ใกล้เข้ามาทุกขณะ ใกล้อะไร เชื่อว่าทุกคน ก็คือใกล้วันเลือกตั้งนะ ใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาทุกขณะนะ ใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาทุก เลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่ค่อนข้างจะสำคัญ ค่อนข้างที่จะ จริงๆ ก็สำคัญนะ แต่ว่าภาวะทางการเมืองมันอาจจะต่างกัน อาจจะต่างกัน เที่ยวนี้ถือว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ก็คือผลการเลือกตั้งจะออกมายังไง ที่ได้คะแนนชนะการเลือกตั้งเนาะ ที่จะมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย การโหวตนายกจะเป็นเรื่องของ สส โดยตรงนะ สส ทั้งหมดนะครับ ไม่มี สว เข้ามาส่วนในการโหวต เพราะฉะนั้นผลก็อาจจะออกมาตรงตาม นายกก็ออกมาตามใจของประชาชน ประชาชนคือตามเจตนารมณ์ของประชาชน ประชาชนอยากให้ใครมาเป็นพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล อยากให้ใครนายก ก็จะชัดเจน ก็จะชัดเจนไปตามเจตนา คือไม่มีอะไรที่ทำให้มันผิดไปจากเจตนารมณ์ของประชาชน แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า การเลือกตั้งเที่ยวอื่นๆ จะไม่สำคัญ การเลือกตั้งเที่ยวอื่นก็สำคัญ แต่เลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ย เสียงมันค่อนข้างจะตรงกับความต้องการของประชาชนมากกว่า ไม่มีอะไรที่จะทำให้ความต้องการของประชาชนมันไม่ถูก มันไม่ถูกได้รับการตอบรับเนาะ เที่ยวนี้จะได้รับการตอบรับ เพราะฉะนั้นแต่ก่อนจะถึงการเลือกตั้ง ที่ผลการเลือกตั้งออกมาถูกใจพวกเรา เพราะว่าเที่ยวนี้เรารู้แล้วว่าเราเลือกใคร โอกาสที่คนนั้นจะได้มาเป็น พรรคการเมือง นักการเมืองหรือเป็นนายกเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารประเทศนี้ มีสูงมีสูงเราเลือกใครโอกาสที่ผู้นั้นจะได้เป็นมีสูง แต่ อยากให้เลือกให้ดีนะอยากให้เลือกให้ดีอยากให้เลือกให้ดีเลือกด้วยความระมัดระวัง ผมก็เลยพูดหลายครั้ง ในไลฟ์นะครับ พูดหลายครั้งในไลฟ์ก็คือ การ เลือกแบบมีวิธีการ สวัสดี สวัสดี11ท่านนะครับ ถ้าใครมาแล้วก็ พิมพ์มาโอ้มาแล้วครับ ครับครับครับสวัสดีครับผมทักทาย คุณอะไรเนี่ย อยู่ พองหรือเปล่านะครับ พงน่าจะพง สวัสดีสวัสดีครับ ครับเช่นกันครับขอบคุณมากครับคุณพงษ์ครับ คุณพงษ์มาจากที่ไหนนะครับ มาจากจังหวัดไหน ผมอยู่ลพบุรีนะผมอยู่ลพบุรี ผมอยู่ลพบุรีใกล้ๆเขาวงพระจันทร์ ผมชื่อสนองยาจิตนะครับ ปัจจุบันอายุ60 ปีนะครับเป็นอดีต <laughs> เป็น ตั๊กแตนเป็นการตั๊กแตนของครูนะครับอดีตเคยเป็นครูนะครับ ภาษาอีสานพูดตลกๆว่าอดีตคือขาตั๊กแตนตั๊กแตนมันดีดไปดีดมานะ ก็ ใครมาจากไหนก็พิมพ์ทักทายกันครับ พูดคุยกันวันนี้ชวนคุย จับตาการเลือกตั้งทุกท่านได้ดูผลโพลไหมครับ ดูผลโพล นะเป็นตามถ้าตามโพลถึงจะใกล้จะโค้งสุดท้าย ตามโพลว่าผู้นำในตามโพลนะครับก็ยังเป็น พรรคประชาชน นายก ที่คนส่วนใหญ่ อยากให้เป็นก็ยังเป็น คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิอยู่นะครับพรรคประชาชน ก็โอกาสที่พรรคประชาชนจะได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งก็คงจะมีโอกาสสูงนะครับ มีโอกาสสูง ก็ เคารพนะครับเคารพเสียงของทุกคนนะครับ แต่ผมก็อยาก วิงวอนทุกคนนะครับ อย่าเลือกตามอารมณ์ อย่าเลือกตามอารมณ์อย่าเลือกให้สะใจ อย่าเลือกให้สะใจเพราะว่า ถ้าเลือกด้วยความสะใจคนที่จะสะใจมากกว่าหลังจากการเลือกตั้งเสร็จ ก็คือตัวเรานะครับ ถ้าเลือกได้คนดีก็อาจจะสะใจแต่ ถ้าเลือกได้ ไม่ดีมันไม่เป็น คือผมอยากให้วางอคตินะ วางอคติเนาะ ขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะครับคุณ ผมอ่านไม่ถูกกันลองพิมพ์คำอ่านมาให้หน่อยครับ PU อ๋อ คุณพองนะครับใช่ไหมน่าจะคุณพองนะ OU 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 สวัสดี34ท่านครับมาจากไหนกันบ้างครับมาจากไหนกันบ้าง พิมพ์เข้ามาคุยทักทายนะครับเสียงชัดไม่ชัดยังไงนะ เสียงชัดไม่ชัดยังไงเสียงชัดไม่ชัดยังไงพิมพ์มาได้นะ ดูจากที่ไหน อยากขอเสียงคนใต้นะครับขอเสียงคนใต้ใครมาจากภาคใต้บ้าง ผม รู้สึกว่าระยะหลังก็เจอคนใต้ไปก็ขอเสียงคนใต้วันนี้ พรรคเพื่อไทยก็ลงใต้หลายพรรคก็ลงใต้มาแล้ว แต่การเลือกตั้ง ทุกเสียงทุกภาค มีความสำคัญหมดนะครับเสียงทุกภาคมีความสำคัญไม่มีเสียง จากภาคไหน สำคัญน้อยสำคัญมากทุกเสียงทุกภาค ก็มีผลต่อ ผลรวมนะมีผลต่อผลรวมเพราะฉะนั้นก็ เมื่อกี้ ผมบอกว่าผมมีสูตรในการที่จะเลือกตั้งให้ผลการเลือกตั้งออกมาดีคือ1 1 3นะ1 1 3 1ตัวที่1คือให้วางอคตินะครับ ถ้าเราอยากให้ผลการเลือกตั้งมันออกมาดีนะครับให้วางอคติอย่าเริ่มรักอย่าเริ่มที่ชังนะครับ เราจะเลือกเพราะรักเราจะเลือกเพราะชังเราจะเลือกเพราะความสะใจและใจ เราต้องเลือกว่ามันคืออนาคตเราคนที่จะมาทำหน้าที่แทนเรา คนที่เหมือนให้นึกถึงการเลือก ผู้นำครอบครัวเราเลยครับเลือกแฟนเลือกสามี เลือกคู่ครองให้นึกถึงขนาดนั้นนะครับคนที่จะ มาใช้ชีวิตร่วมกับเรา มาทำหน้าที่แทนเรา มาเป็น ทางก้าวหน้าให้เรามาเป็นอะไรหรือคนที่เป็นเนี่ยพอเราจะต้องคิดให้ดีนะครับ คิดให้ดี คิดให้ดีเพราะถ้าเลือกไม่ดีมีการผลการเลือกตั้งออกมาไม่ดี มันก็ อาจจะทำให้ไปไม่ตลอด มีการเลือกตั้งใหม่ก็สิ้นเปลืองงบประมาณนะครับซึ่งเปลืองงบประมาณก็เสียเวลาโดยแทนที่จะได้ คนดีมีฝีมือมาบริหารประเทศกลับจะต้อง มาเนี่ย เพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา ช่วงเข้าคูหานะครับแต่ก่อนจะเข้าคูหาเนี่ย อันดับแรกอยากให้ทุกคน เลือกอย่างมีสตินะครับอย่าใช้อคติ เลือกอย่างมีสติใช้สติปัญญา วางอคติ ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะชังไม่ลำเอียงเพราะเขา เขานี่คืออะไรก็บางคนไม่ได้ศึกษา ดีฟังแต่คนเขาว่ามันดูแต่โพลบอกว่านี่ก็ไปตามโพลอันนี้เขา เราอย่าเชื่อเขาอย่าเชื่อใคร ตานี่อย่าให้ใครแหกครับ หูนี่อย่าให้ใครเป่าครับอย่าโดนแหกตา อย่าโดนเป่าหู อย่าโดนจูงจมูกข้อสำคัญนะครับ เราเป็นมนุษย์มีศักดิ์ศรีของเรา มีศักดิ์ศรีของเรา เรารู้ว่าเราควรเลือกใคร เราศึกษาเองได้ไม่ต้องให้ใคร มาชี้นำ เราศึกษาเองได้ ตัวต่อมาครับ เปิดเมื่อเราวางแล้วก็เปิดครับหนึ่งวางหนึ่งเปิด เปิดอะไรครับเปิดอกนี่ครับเปิดอกเปิดใจ เปิดใจรับ รู้ข้อมูล ใหม่ๆ อย่าฟังแต่ข้อมูลเดิมอย่าฟังแต่อันเดิมนะครับเพราะว่าอันเดิมนะ เราอาจจะโดนกรอกโดนปลอมมาแล้วเราลองเปิดรับตัวใหม่ ให้ทิ้งอดีต มองอนาคตเริ่มที่ปัจจุบัน การเลือกตั้งนะครับ เที่ยวนี้และเที่ยวไหนก็ช่าง ให้ทิ้งอดีตอดีตมันผ่านไปเราเคยเลือกใคร พอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจสมหวังไม่สมหวังเที่ยวนี้เขาวางไว้ก่อน ทิ้งอดีต มองอนาคตอนาคตเราอยากให้เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราประเทศเรา เราพอใจปัจจุบันของเราหรือยัง ภาวะที่มันเป็นอยู่พอใจหรือยัง ไม่พอใจเราอยากให้มันดีขึ้น นะอยากให้ดีขึ้นทำยังไงนะอยากให้ดีขึ้นนะทำไง มันต้องเริ่มที่ปัจจุบันปัจจุบันก็คือเริ่มที่เรา วางอคติ เปิดใจเปิดใจเมื่อเปิดใจแล้ว เข้ามาแล้วก็นอกจากพิมพ์ทักทายแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ผู้จัดด้วยนะครับจะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก แล้วก็ พิมพ์มาแลกเปลี่ยนได้นะครับ บอกสถานการณ์ ที่ท่านอยู่ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง มีการซื้อทรงซื้อเสียงกันไหม ซื้ออยากให้เขาซื้อได้นะต่อมาก็คือว่า เปิดใจเปิดใจรับเปิดใจรับ วางอคติเปิดใจรับ เปิดใจรับนะครับเมื่อเปิดใจรับยอมรับการเปลี่ยนแปลงยอมรับการเปลี่ยนแปลง อย่าฟังแต่เสียง เดิมๆอย่ามีอคติกับใครเปิดใจให้มากนะครับ ตัวต่อมาครับ3แหก แหกแรกเลยนะครับที่เราจะต้อง มีต้องเกิด แหกตาดู ภาษาอีสานว่าตีตาเบิง ตีตาเบิงบ้านเบิงเมือง ฮีตาเบิงคักๆสิได้เห็นสิได้เห็น ถ้าเราเปิดตาเปิดตาเนี่ยมันรวมถึงการศึกษาข้อมูล ศึกษาข้อมูลศึกษาข้อมูลดูข้อมูล ของแต่ละคนแต่ละพรรคดูประวัติ มายังไง มายังไงดีไม่ดียังไงประวัติ ศึกษาข้อมูลนี่คือแหกตาดู แหกหูฟังแหกหู ฟังความรอบ ฟังบ้านเมืองฟังคนอื่นเขาบ้าง มีธงอย่าเพิ่งตั้ง ศึกษาไป ตอนนี้ผมก็ฟังเกือบทุกวันนะครับฟังเกือบทุกวันทั้ง ทุกช่องที่มีการนำเสนอข่าวที่มีการเสนอการเลือกตั้งฟังทุกพรรคนะครับเปิดใจฟังทุกพรรค ผมฟังทุกพรรคจริงนะครับ คืออาจจะมีชอบไม่ชอบส่วนตัวแต่ว่าเราก็ต้องไม่ปิดกั้น เขาให้เขา ฟังพรรคเล็กนะครับพรรคเล็กก็ฟังนะครับพรรคเล็กก็ฟัง พรรคใหญ่ก็ฟังเมื่อวาน ฟังพรรคของ พรรค สีเขียวของดร.ของ ร้อยเอกธรรมนัสนะครับดร.นฤมล ภิญโญสิวัฒน์พูดก็ โอเคนะครับ ก็ใช้ได้ก็มีมุมมองก็ใช้ได้ แต่ โอเคพอดีพอที่จะ ได้1คะแนนจากเราหรือยังอันนี้ก็ ยังไม่ขอตัดสินเพราะว่าเรายังดูไม่ครบ พรรคประชาธิปัตย์ผมก็ดูนะครับแต่พรรคประชาธิปัตย์นี่ ก็ตามโพลว่า จะดีขึ้นนะครับจะดีขึ้น ผมนะครับนิยมแต่เป็นพรรคที่จะแชร์คะแนน จาก พรรคน้ำเงินนะครับจะแชร์คะแนนจากพรรคน้ำเงิน จริงๆพรรคน้ำเงินคือพรรคภูมิใจไทยอาจจะได้คะแนน นำแบบ เด็ดขาด <laughs> แต่พอมีพรรคภูมิใจไทยมาพรรค ประชาธิปัตย์มาเลย เอาพิสิทธิ์มาก็ ทำให้ถูกดึงคะแนนบางส่วนกลับขึ้นมา อันนี้ ว่าตามโพลเฉยนะครับว่าตามโพลเฉยเพราะเขาว่าอย่างนั้น ตัวต่อมาครับ แหกตาดูแหกหูฟังนะครับแหกหูฟังฟังทุกข่าวฟังทุกแหล่งนะครับ ฟังแล้วเอามาชั่งใจนะครับเอามาชั่งใจเอามาชั่งอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อนะอย่าเพิ่งเชื่อ โดยเฉพาะ คนที่มีอคตินี่เราพยายามข้ามอย่าไปฟังถ้าช่องไหนที่ใส่อคติมากเกินไปเกลียดคนนั้นมากเกินไป เชียร์คนนี้จนออกนอกหน้านะครับบางช่องครับ ผมเห็นเชียร์จนเกินไปผมก็ ไม่ฟังเพราะรู้อยู่ว่าเขาจะพูดประมาณไหนนะครับ ก็เราก็ พยายามเลือกฟังในส่วนที่เรายังไม่เคยเปิดใจหูเลยเราลองฟังดู ตัวต่อมา แหกตาดูแหกหูฟังแล้วก็แหกปากถาม ปากนี่ก็ควรที่ถามมีอะไรควรซักควรถามสงสัยถามได้นะครับถามได้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเห็นไม่ถูกต้องพูดเลยนะครับแย้งเลยนะแย้งเลยพูดเลยครับ เมื่อเรา ทำอย่างนี้นะครับ113 วางอคติ เปิดใจรับ แหกตาดูแหกหูฟังแหกปากถามนะ ผมเชื่อว่าเรา ด้วยความที่เราเลือกแบบมีวิธีการมี ยุทธศาสตร์ <laughs> มียุทธศาสตร์การเลือกเพื่อให้ได้ ผมก็เชื่อว่า จะทำให้เราตัดสินใจเลือกคนที่ดีที่ถูกต้องไม่เลือกตามกระแส ไม่เลือกตามกระแส คิด ภาษาอีสานคิดให้ที หวีให้ถ้วนคิดให้ถ้วนทีนะครับอย่าเอา ความสะใจอย่าเอาแต่ความอันนี้เป็นอารมณ์นะครับ ให้เลือกเพราะว่า คน และก็อคติอันหนึ่งที่อยากพูดมาก็คือว่า อย่าติ หรืออย่าเพิ่งตั้งว่า คนนั้นเป็นคนนี้เป็นลูกคนนั้นเป็นลูกคนนี้นะครับ คือคนถ้าเขาดีเนี่ยอย่าไปติว่า เขาเป็นลูกใคร บางทีมันไม่เป็นธรรมกับใครบางคนนะครับ แม้แต่ผมเองผมก็เคยถูกหาว่าเป็นเด็กเส้นนะครับ <laughs> ในขณะที่พวกเราพวกคุณ พวกท่านคิดว่าเขาเป็นเด็กเส้นเนี่ย ทำยังไงได้ครับในเมื่อเขาปฏิเสธความ เขาเกี่ยวข้องกับคนนั้นคนนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเขาดี เพียงเพราะเขาเป็นคนนี้ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ทำงานครับ ผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวกัน มันไม่น่าเกี่ยวกันเขาจะเป็นลูกใครหลานใคร ก็ช่างนะครับ ถ้าเขาคือคนดีคือเขาคนที่ใช่ ก็ต้องดูที่เขานะครับอย่าไปดูที่ว่าอันนี้ เพราะคำว่าดีคำเดียวนะครับมันจะชนะทุกอย่าง ชนะความเป็นเด็กเส้น ชนะความเป็นเด็กเส้นชนะความเป็นเด็กพงเด็กป่าทั้งหมดเพราะว่าถ้าเขามีดีอย่างเดียวเนี่ย ทุกอย่างตีตกไปแต่เพราะเขาดี แต่เขาเป็นหลานใคร เขาไม่ได้เป็นเนี่ยมันเสียโอกาสเราเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใจแคบเนาะ <laughs> อย่าใจแคบต้องใจกว้างๆนะใจกว้าง กว้างเป็นแม่น้ำเลยนะครับ